สบายดีพี่น้อง แตกบ่โอ้บวม ฟันฟืนพี่น้องเอ้ยโดนฟืนฟาดเข้าตา เลือดแย้มนิดหน่อยนะฮะ สบายดีพี่น้อง เลื่อยยนต์คนเอาถ่านเสียยี่ห้อเบิด <laughs> เอาถ่านพี่น้อง โอ้เจอด้นฟืนเขานี่ ด้นสุดท้ายพี่น้องเอ้ยข่าวเต็ม ได้แผลครับได้แผล เตานี่ติดแล้วนี่ อ่าเลื่อยยนต์มาใช้มีด นี่ ผ้าอีโต้ ปังบาทเดียว สบายดีพี่น้อง สุขุสุขคนนะครับเนาะ เดินแล้วครับพี่น้องไม่ได้ลงคลิปเลื่อยยนต์คนเอาถ่านพี่น้อง นี่ครับอากาศดีฝนตกลงมาแล้วก็เผาถ่านครับพี่น้อง เผาทางนี่แหละพี่น้อง เตาก็ลุแล้ว เตาใหญ่ลุแล้ว นะครับบรรยากาศโคกนาหนองหินครับพี่น้อง โคกนาหนองหินนะครับเนาะโอ้ได้แผลแล้วพี่น้อง ฝากรับชมด้วยนะครับ บรรยากาศเตาติด ดีแต่บ่แตกครับพี่น้อง ไม่ได้ว่าจะได้ไปเย็บ <laughs> นี่แต่ไม่แตกนะฮะ กำลังติด โอ้ยเสียยี่ห้อเสียยี่ห้อเสียยี่ห้อพี่น้อง กาแฟยามเช้าพี่น้อง ทานดอกเมื่อวานก็ได้หนึ่งกระสอบครับผมวันนี้ก็ได้อีกหนึ่งกระสอบ เอาทานไปใส่ยามฝนพี่น้อง เฮ้อเฮ้อ ตาปิดจนได้นะครับ เจ็บแต่เศร้าสงสัยจะได้เงินครับพี่น้อง เกือบแตก โดนฟืนฟาดตา เลือดย้อย ค่อยนี่แหละ <laughs> เอาฟันฟืน โดนฟืนฟาดเขา ใครแต่บอแตกอันแย้ม โดนสุดท้าย <laughs> ครับผมฝากรับชมหน่อยเด้อพี่น้อง เจ็บแล้วครับวันนี้ ด้นสุดท้ายท่อนสุดท้ายพอดี ไม่เปื่อยเฮ้ยตั้ม บ่ฟันมันอีกแล้ว ปิดหูละ เกือบตาแตกพี่น้องเอ้ย ครับผมฝากรับชมด้วยนะครับผมเนาะ บ่มีอย่างไรพี่น้อง อ่า ฝากรับชม ฝาก subscribe เด้อพี่น้อง ชีวิตสายตูดพี่น้อง คนติดดิน ฟ้าฝนกระตกลงมาแล้ว ก็ได้นายกใหม่ฉลอง ฉลองฉลอง ฉลองประชาธิปไตย ด้วยการ คิ้วแตก <laughs> ได้นายกใหม่ ครับผมฝากรับชม บ๊ายบาย ทานสิเป็นราคาแบบนี้แหละพี่น้อง ดีครับ